ปาด
อ่าดูที่นะครับ
สองดอกบักใหญ่ครับบ่มีคนพ้อ
แม่นครับผม เอา
อืม
หมาสมบัติว่านี่ อุ้ยสองดอกดู
แม่นบ่
นี่
อืม
โอ้ย ที่ละอุ้ยขาหักเปาะลูก
งามเนาะอู้ นี่ครับดอกตุ่มดอกนึงครับ
ดอกนึงครับ
งามเลยครับ
อืมครับ
อืม
บ่ไกลจากหมองหันเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ เหนียวขนาดเนาะมาเนาะ
แม่นที่ละขาเป็นขาดอกเป็นดอกเลยครับ
คุณครับอีกดอกนึงครับ นี
อุ้ย่ ไข่โคนไข่โคน
ตุ่มไข่พ่นเนาะ
แม่นครับผม
ปาด
นั่นครับพี่น้อง
ผมงามๆครับ ครับก็สวัสดีครับอีพ่ออีแม่ลุงป้าน้าอาเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับสองบ่าวเช่นเคยครับ มื้อนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นเข้าป่าหาเห็ดครับเมื่อวานบ่ได้เข้านะบ่าวเนาะ
ครับผม
แม่นเห็ดบ่ล่ะบ่าวน่ะ
นะครับมาต้น
ใช่ล่ะ
นี่นี่บ้า
อ่ะบ่าวต้นสด
มาต้นสวัสดีครับ
อ่ะมาหาเห็ดพิกัดใดบ่าวต้น
หมองเก้าครับพี่น้องบ้านพุทธกาครับ อำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีครับ
แม่นครับ
อืมเขาโครงการอีกแล้วพี่น้อง
แม่นครับโอ้ยเมื่อวานติดธุระเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
อ่ะ วันนี้ก็ตามรุ่นตามแชร์ไปกับสองบ่าวเนาะบ่าวต้นเนาะ
ครับผม
ไปกันเลยครับ
ครับ
ครับอีกดอกนึงครับ อยากมือได้เนาะบ่าวเนาะ
แม่นฝนบ่ตกใส่มันมันงั้นมันแข็งอยู่แต่ว่าอันนี้เลี่ยมันเนาะ
นะผม ผมมาตกใส่มันก็เหมือน
บักหอยเลี่ยเลี่ยเห็ด
แม่นบ่ค่อยเรียกเห็นเนาะตุ่มดอกนึงครับอ่าเก็บจัดให้พี่น้องเบิ่งล่ะย่านบ่เห็น
แม่น อืม อ่านี่นะครับ มันเป็นดอกงามเลย
บ่าวต้นว่าหม่องใดอีกดอกนึง
พี่ครับพี่เบ้า
เห็นละโงกพร้อมแม่นบ่
แม่นว่าเป็นใครเห็ดงง
เอ้า แม่นบ่ล่ะบ่าว
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเบ้า
ฮะ เห็ดไข่โพ่นครับ
อืม
อืมกำลังงามเลยนะบ่าวเนาะ
คือมาเกิดอย่างอยู่พี่น้องมึงนะครับ
อุ้ยอุ้ยขาเป็นขา
ขาพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย
อ่า ตุปุติปิอีเนาะ
แม่นครับผม
เมื่อกี้บ่าวเห็นคนไต่บ่าว
แม่นอยู่บ่เบ้า
แม่นครับ
แต่คนเบา
อ่า คนเดียว
อืม บ่หอยกำมาคือกันเนาะเห็ดนี่ก็เลย
แม่นครับจักดอกบ่าวอีนั่น
ดอกนึงเบา
บ่าวพุ่มเห็นอยู่ทางหลังบ่าวพุ่มอีกดอกนึง
ดอกงามบ่เบา
นะครับดอกดอกงามอยู่เด้
มันนี่เห็นมีดอกงามๆเลยแต่ว่ามันเขาโครงการคนละเครื่องเบิดเลยเบานะ
อืม อืม
แต่บ่เป็นหยังเนาะ
ครับผม
แบ่งกันกินครับ
แบ่งกันกินกันใส่เนาะ
แม่นครับผม
ทางหลังบ่าวพุ่มอีกดอกนึง
มองได้เนาะ
นะครับดอกบ่าวพุ่มพอไว้ครับ
ดอกงามตัวละเบา
อืม งามมาละบ่าว
อู้นี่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 
โอ้ระวังระวัง
เอา
จับออกอีดีเนี่ย
นี่
บ่าวทางหมุนจักดอกบ่าว
ดอกนึงเบา
พี่วีมาเอาทางบ่าวพุ่มก่อน เดี๋ยวจะเข้าจังยางไปฝุ่นพี่น้องได้เห็นน้ำ
ดอกงามบ่
นี่เปียกฝนกับบ่ได้เลยล่ะบ่าวว่า
ดอกงามมันตัวละเบา
ครับเอาได้อยู่บ่
โอ้ยเบา บ่ได้
โอ้เสียดายเสียดาย
นี่ที่ใดครับนี่เอาดอกพี่ครับ
ครับ ทำดากปลาต้นไป
ยังไม่นั่งก่อน
<laughs> ใช่ล่ะ
ดอกดอกงามงามแต่ดอกบางอย่างไปไหนได้บ้าง
ครับอ้าวเขายังเหลือไว้ให้บ่าวเก็บอยู่เนาะ
นี่ครับผม เขาเจ้ากับมันใจเนาะ
อ่า แม่นครับ หากินตามภาษาชาวบ้านเนาะ
แม่นครับผม
แข่งกันกินครับพี่น้องเห็นอีหยังบ่ครับ ครับดอกบานมันครึ่งครับโอ้ย
ไข่พ่นตัวละเปล่า
อ่าเขาเหลือไว้ให้บ่าวเก็บแต่ละบ้านเนาะ
อุ้ยสองดอกดู
แม่นบ่
นี่
อ่า
โอ้ย ที่ละอุ้ยขาหักเปาะลูก
งามเนาะโอ้ย
สองดอกครับ
นี่ครับดอกตุ่มดอกนึงครับ อ่า
เอาครับพี่น้อง
เช่นมันแล้วครับวันนี้
มาอยู่มาอยู่
มาอยู่เนาะ
มาอยู่
แม่นบ่บ่าว
บ่ได้ มาอยู่
ครับพี่น้องรวมรวมรวมอีหยังล่ะ
เสียงคนบ่
โอ้โหกัน
ไม่บอก
รวมรวมรวมแชร์ไปกับสองบ่าวเช่นเคยนะบ่าวเนาะ
ครับผม
ครับจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเด้อครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่น้องที่ส่ง
อีกดอกหนึ่งเบ้า
ขอบคุณพี่น้องแม่บอก
แม่นแม่น
<laughs> บอกหลายขอบคุณพี่น้องที่ส่งดาวมาให้สนับสนุนบ่าวเด้อครับ
อันนี้เฮไฟเขียวน่ะ
ได้ล่ะ อ่า
ดอกงามอยู่ดิ
งามนี่ อืมมองเดี๋ยวได้สามดอกเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
นะ
โอเคซิกเรตเหรอครับ
ซิกเรต <laughs> ภาษาอย่าง
แม่นครับผม อาจารย์ภาษาอย่างบุ
ภาษาปากีส ภาษาปากีสแต่ละ
ภาษาของคิดครับ
เบาๆยางมาทางพี่ ตุ่มหนึง นี่
ไข่โพ่นไข่โพ่น
ตุ่มไข่พ่นเนาะ
แม่นครับผม
อ่า
นั่นครับพี่น้อง
ตุ่มยางงามครับ
ดอกงามเลย
อย่าไล่เบาพุ่มเด้
อะไรไปใส่
<laughs>
ผมเป็นไรงวดอะไรคุยเด้ ภาษา
แต่ล่ะมีพอทางนั้น
บอยท่านไหนบ้าง
อ่าทางพุ่นก็มีบ่เบา
แม่นทั้งพี่กับมี่บ้าง
ทางพุ่นก็มีครับพี่น้องเอาดอกนี้ก่อนเนาะดอกบ่าวพุ่มพอไว้ครับ
ไหน
อ่ะนี่ครับ
ดอกงามกัน
อ้าวนี่ดอกงามครับ
อืม
อ่ะ
นี่ครับ
พอได้อยู่เนาะ
พอได้อยู่ครับ
ฝนตกใส่นี่สิบ่งาม
ฝนตกใส่นี่สิบ่งามเลยครับ
บ่ย่างไปกับบ่าวครับ เอาเฮ็ดเบิดสิหาหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะบัดนะครับ ซอยเบิ่งสองบ่าวโอ้ย
หาสอนหัวบ่
<laughs> ซอยเบิ่งสองบ่าวเด้อครับ
หาสอนหัวสอนหัวก็แล้วบ่
หาสนหวกเนาะ
แม่นครับ
อืมบ่สั่นก็หาแก้ผ้าอ้อมบ้าน <laughs> แม่นบ่
หากิน โอ้สองดอกก็บ้าง หากินตามภาษา วิถีอีสานหรือเปล่า
แม่นครับ ทางบ้านอันทางบ้านนี่บ่มีหน่อไม้เนาะมาเนาะอ๋อ
มีแต่หน่อไม้ไผ่ใหญ่มันมันเกิดกอแล้วบ่หลายบาพุ่ม
อืม
มันบ่แม่นหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะ
แม่นครับ
ครับ
นี่สองสามดอกครับ
นี่ครับผม
อ่ะตุ่มหนึ่งกับดอกหนึ่งครับ
ตุ่มงามๆเลยบ่าว
อืม
เอาเขาเจ้าบ่ทันเข้ามาทางในบ่เนาะบ่าว
เอา มาคนเดียวครับบ่พอได้เปล่า
แม่นเนาะ
แม่น
เดี๋ยวมาสองคนเขายังบ่พออยู่
แต่ไปอยู่ใต้ใบไม้อันพี่น้อง <laughs> ว่า
แม่นพี่หน่อยยังว่าบ่าวต้นเก็บเห็นบ่เบิดอยู่
<laughs> ขอไฟหลายด้วยครับมาตัว
แม่นครับบ่าวต้นบ่เห็นอีหลี
ครับผมอีกสองดอกอีกแล้วครับ
โอ้ยบ่าวต้นเห็นดอกเดียวนึง
อืม มาพุ่งก็เห็นดอกนึง
แม่นบ่าวพุ่มนำมาบ่าวพุ่มเห็นอีกพี่น้อง
นี่ครับ ดอกตุ้มๆเลยครับอ่า
อืม
กำลังงามเนาะ
แต่ดอกบ่ค่อยใหญ่ครับ
ครับช่วงนี้เห็ดที่ไหวแล้วครับ
แม่นครับผม
ดอกน้อยดอกใหญ่แกมได้เนาะบ้าเนาะ
แม่นครับผม
ดอกนี้ครับอีกดอกนึงครับอ่
เห็นจังสี่กับแข็งแข็งนี่พี่น้องเลยนี่
มันอมน้ำไหมเนาะบ้านเนาะ
แมนครับ
ได้บ่ล่ะ
เลือกสิบอกว่าผู้อ่ะบอหรอกเนาะ
บ่ ที่ไม่เป็นเสือก็ได้บ่
แมนมันได้เสือจ้ะ
เอาไข่พ่นอีกแล้วครับผม
แมน
งามเลยเนาะ
กระตาคือสิลมมาโอ้โห
หลายกระตากอัน เมาเรา
กระตาเมาดอก
ได้บ่ล่ะบ่ อุ้ย
ขาไหม สุดยอดแน่พี่น้องขา
ขาเบาต้นเนาะ
บอขาเห็ด เขาเป็นขาบอต้น
นั่นครับอีกดอกนึงครับ ต่อจากเห็ดไข่พ่นครับ
นี่ครับ
อ่า มองงามไปไหนเนาะ
ดอกได้ก็เขาโครงการคนละเครื่องเบิ้ลเลยพี่น้องเลยนี่
ช่วงนี้เห็ดเริ่มไหวครับ
แมนโมเมนเฟสหาจิไม่หรือบอกคนละเครื่อง
เขา <laughs> หืม ไม่หยังดอกดอกงามไปไหนครับเอาคือเก่าเนาะ
เป็นน้ำบักหอยนะพี่น้องนี่ บักหอยกับไอ้เอียงกว่าเบา
เมื่อมือคือ
แมน
ผมครับ
ดอกตูมกระไรดอกบานกระไร
ครับ
จะเกิดใหม่จะอันเก่าดอกเบาเลย
ถ้าหลายอยู่ใส่เครื่องกระตากับเพิ่นได้อยู่
เต็มเต็มเต็มคนตาเด้อ
ดอกงามนี้เนาะบ้าเนาะ
งามอยู่บ้าง
อ่า ฝนมาตกใส่ก็เห็นดอกเห็ดแต่ละดอกงามเนาะ
แมนครับ งามฝนตกใส่
แค่ดอกเบาเท่านั้น
ดอกหนึ่งเบ้า
อ่ะ
ดอกกำลังงามๆเลย
คือจังเบาเห็นคนยางมาทางนี้แต่เบา
แมนหมูเจ้าเห็นบ่ตอนนั้นเขาปลา
แม่น
เขาจะมาหาไต่
คือจังเบาเนาะ
แมนเขาเจ้าก็
ขนาดอยู่อัน ขนาดอยู่ใต้มือก็ยังไม่เห็นอยู่
แมนครับผม
คือเจ้าก็บ่ค่อยเห็นคือกันเนาะ
แมน
นี่เบาดอกตูม
ใช่ป่ะ
นี่ครับ
ผมหยัง
ตูมเห็ดครับมันเป็นตูมมัน
บ่
อ่า
เห็ดไผ่บ่นี่
เห็ดไข่เนาะ
นั่นแล้วเห็ดไผ่ไม่รู้
เห็ดปลา พี่น้องมา
เห็ดปลาแมนครับแมน
ถ้าพี่ก้อนเบาพี่พี่ก้อนเอาอยู่พี่ก้อน ดอกตูม
ผมบอก
เอาทางผมจากดอกเบา
อยู่ข้างคุณว่าเห็นสองดอกได้ป่ะ
อ่านี่ครับดอกตุ่มๆครับเอาได้แม่นแม่นเห็ดตะเบียบ่ล่ะนี่
บ่เห็ดกินเห็ดไข่
แม่นบ่
เห็ดตะเบียก็อย่าไปเอาไหมล่ะ เอาผมก็ได้
ดอกงามเบาๆทางคุณ
ดอกหนึ่งดอกงามอีกดอกหนึ่งของโครงการนี่ครับ
พี่น้องเพิ่นว่าย่างๆเร็วหลาย
เอาไม่หรอ
เราเนี่ยเราย่างนะบ่ทันเราเมื่อย
พี่คุณลอยเลยเลยพี่น้อง
แม่นครับ นี่ครับบรรยากาศในป่าครับมื้อนี้
ดอกหนึง
แต่ว่าบ่บ่อยากแฉะเนาะบ่าวเนาะมื้อนี้เนาะ
แมนแมนฝนบ่ตกหมู่บ้านก็บ่ตกได้ป่ะ
ครับนี่
นะครับ
อะไรอีกดอกนึงบ่าว
ขุนเบาแมงบกกือกำลังแทะอยู่
เอา
นี่เห็นบ่ แม่งบกกือกำลังแทะเลยครับ
ครับ เอาจับออกได้มั้ย
เอาคุณออกก่อน
แบ่งกันเนาะ
นะครับแบ่งกันกินแล้วพ่อแล้ว
เพิ่นกินตอนเช้าเฮากินตอนแลง
แม่นครับ
อ่ะมีอีกบ่เบาครับอีกดอกนึงงามเลยครับ
คือสิบ่ได้แล้วบ้าน
เออ
อืม
เดี๋ยวขนาดเท่ามาเนาะ
แม่นที่ละขาเป็นขาดอกเป็นดอกเลยครับ
คุณครับอีกดอกนึงครับโอ้ยพูดพูด
โอ้เราไปตะไกลแต่พูดคุณอื่นมาได้
บอกไปแต่
พี่น้องเลย อยู่คนละฝั่งโคนได้เลยนี่
ครับ อ่ะ
นี่ครับ
พอได้เก็บได้เล่มนี้นะบ่าวเนาะ
โอ้บ่เล่มเด้อบ่แม่นหัวเด้ <laughs> พ่อได้เก็บให้พี่น้องมึงอยู่ว่าจันตัว
แม่นอยู่
อันนี้พ่อได้เก็บได้เล่มมันให้พี่น้องโอ้ย
ครับ อีกดอกนึงครับ
อืม
อืม ดอกใดก็มีแต่ดอกอันถือแขนเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับแบ่งกันกินนะบ้าผู้
เพิ่งกระปูครับ
อืม
ได้อยู่เนาะบ่าวเนาะ
พี่น้องอืมได้คุณ เห็ดเผิงมันปูครับ
ให้ผึ่งหลงย่ำครับ
เห็ดเผิงลงงาม
อ่ะมองนี่เป็นเดินเนี่ยครับ
เอ้ย
โอ้ย
ตัวนี้ได้เนาะ
ได้บ่ละบ่าว
นี่ดอกนี้บ่ได้ดอกเบ้า ในดอกนี้
ได้อยู่เนาะ ดอกมองนี่บ่หลายดอกเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผมไปแล้ว
เอาครับยามไปครับบ่าวครับผม โอ้มีแต่ดอกงามบ่าว
นี่เป็นดอกนี้โอ้
เอ อย่างเด่น
ไปน้อง
<laughs> ดีครับ บางงามนึงครับ โอ้นะ
โอ้ย
งามขนาดนั้นบ่าวเนาะ
นี่ครับผมเป็นโฮมเลย
โอ้นะ เห็นล่ะ
โอ้ยมีทั้งโพดเนาะ
เดี๋ยวต้นๆมาครับพี่น้อง ยางยางไปกับสองเบาครับ อุ้มที่เอาเฮาเคยเอาเนาะบ่าวเนาะ
แม่อุ้มที่เราเคยเอาประจำเปล่า
ครับนั่นไหนบ่ล่ะ
ได้นะ
นี่ข้างผมงามเลยครับ ป้านี่เป็นป้าเห็ดละโงกมันบ่เปล่า
แม่นบ่เห็ดละโงกเห็ดร่วม
ปกติเป็นปลาเห็ดร่วมครับ
นี่เดี๋ยวเห็ดไข่ดอกนึง
ใช่ล่ะ
เป็นตูมก็มี
ยางมากกับบ่พอเนาะ
แม่นแต่ว่าเห็ดไข่มันมันจะมีเป็นบางโฮมเปล่า
แม่นบ่
แม่นปลามันจะมีเป็นบางโฮม
ครับ
มาบาง
นี่ครับดอกมันยางงามครับ ไอ้ละว่าข้างไหนล่ะ
นี่แม่นละของก้อย ที่ที่
ของไปทัวร์เนาะเจ้าเนาะ
เห็นป่ะ
นี่ครับดอกมันยางงามครับ ไหนบ่ละบ่
นุ้ยบ่เหลือ
พี่กองนึง
นี่มาก่อนนี่ก่อน ที่ละดอกเห็นเท่าแต่ละดอกเนาะบ่าวเนาะ
เดี๋ยวได้หลายครับ
อุ้ยขา
ใช่ล่ะ
ดอกเอ้ยมึงเนี่ยคุณขา
โอ้ย มีอีกบ่บ่าวพูดพูด
พี่ ยังพันเบิดอยู่
พูดนะ ว่าเดือเบิดอยู่ครับ
แม่สิ่งข้างผมนี่อีก เป็นโฮมเป็นโฮมเลยโอ้น่ะ
อืม
ครับ
ถ้าพวกเขามาคือจีนเน่าเน่าถิ่มนะว่าเนาะ
แมน บ่าวตัวก็คิดว่าสิบ่เข้ามาดิ
แม่นบ่
แม่นง่ายอยู่เปล่า
ใช่ดอกบ่ทางพุ่น
ถ้าพี่คิดว่าอีกดอกนึงบ่ เพราะเห็นเห็นอยู่ดอกนึง
มันเป็นอุ่มใหญ่เนาะบ่าวเนาะ อิหยัง
เนี่ยพุ่มเปล่าบาดขาได้เปล่านี่
ระวังระวังบ่
กินข้าวก็ลืม ถุงมือก็ลืม
อยู่ทางรถนี่ครับ
แม่นครับผม นะครับ นี่แหละครับเป้าเห็นไปซ้ำนี่
ครับขอที่ย่างหาอืม
เดี๋ยวสิลองยางยางอ้อมมึงอีกดอกเนาะ
ขอที่ย่างหาอีกเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
นี่แต่แหลครับ อ่า
แม่นครับ แม่นป้านี่สิออกบ่ผู้บ้าผู้
ดอกดอกสองดอกเนาะบ่าวเนาะ
แม่นนี่ไหมป้านี่เห็นอะไรก็หลายเด้
แม่นครับสองดอกครับย่างงามเลยครับ
เขียวเขียวบ้าง เขียวอารามเลยมึงนี่
อ่า
ดอกกำลังงามๆเลย นี่ดอกนึง
งามเนาะ
โอ้งามงาม
ครับดอกงามๆเลยครับ นี่มีสองดอกครับ
แต่ว่าหมูสาวบางคนก็เห็นคนมาทางเพียนแล้วเนาะ
แม่นครับ
ถ้าเจ้าก็จะบ่เห็นคือจังว่าหรอวะ
ครับแต่บ่าวยังบ่เห็น
แม่นครับผม
ดอกจุ่มๆงามๆเลยครับ
อืมแต่ตูมือยังไปไหนเนาะบ่าวเนาะ
ครับผม
นะครับ
อีบ่าวดอกงามนึง โอ้ย
งามเตเจ้า
งามเนาะ
แม่นครับผมนะ
อ้าวมันแล้วครับ
มาแล้ว
ได้เครื่องกระต้าแล้วครับคุณ
เครื่องกระตาแล้วพี่น้อง
อ้าวรวมรวมรวมแช่ไว้ครับสองบ่าวเช่นเคยครับ
ครับ
คุณบ่าวเห็นบ่ดอกหนึ่งบ่าว
ไหน
พูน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 
บอกไม่แต่ขอว่าพูดเห็นอยู่
ให้เห็นเขียวๆพูนเอาดอกนี้ก่อน
อืม
อ่ะดอกนี้งามครับ
งามตัวนี้ไฟไหม้กับปก
ครับอุ
อื้
ย
ม
งามขนาดครับ
งามขนาดเลย
อ่ะ เอาดอกคุณบานเบ้า
มามางามกดมามั้ง
น้ำกลนบ่ นี่ดอกเดียวเลยครับนะ แนมเห็นแต่ไก่เลยครับ
โอ้ย
ไหนบ่บ่
ไหนนะ
ครับ ช่วงมันละครับมื้อนี้
มาอีดอกมันครับ
รุ่นซอยเสียให้เต็มตายเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
มีสองดอกครับ
อ๋อ
เรื่องกระตาผมด้วยครับ
ครับ
นี่ครับดอกงามๆเลยครับ
โอ้ แม่นเนาะนะครับ
โอ้ ได้ที่ดอกเนาะ
แม่นได้แต่ดอกครับ
เห็ดดินครับ
โอ้ยเห็นดีในเขาโครงการนี้พี่น้องเอ้ยบางเนี่ย
เศร้างาบๆเลย <laughs> คือเศร้า
เนี่ย โอ้ยนี่ของของแซ่บได้ป่ะพูด
นี่ยังหรอเปล่า เก็บไปกินได้เปล่า พี่น้องเคยกินบ่ครับบักม่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบาพุ่มสิป่าในเบิ่ง
มันเน่าไหม
<laughs> บอกว่าน้ำลายไหล
อ่ะมังคุดป่าเนาะโมเมนหรือคล้ายๆมังคุดป่าเนาะบ่าเนาะ
อืม อ่ะพี่น้อง
ไม่ไหล
อืม
พี่น้องเห็นเนาะเนี่ย
เอาไปหยัง
พี่นอน
โอ้เนี่ยโอ้ยของแซ่บ
โอ้ยของเจียบพี่นอนใจยมยม โอ้ยเจ้ากระไดเนาะ
ไหนอยู่
นะ นอนผลไม้ครับผมเป็นอย่าง อ่านะครับ รสชาติด้านไหนเบา สมน้ำส้มหวานๆเนาะมีแห้งบ่
เปรี้ยวหวานพี่น้อง
คือบักอย่างเนาะบ่าวเนาะ
แม่น
รสชาติส้มอมเปรี้ยวเนาะ
กินบ่
บ่ส้มส้มอมเปรี้ยว
บ่ ชมผมเปรี้ยวเลย
ส้มมันก็ถือว่าก็หวานว่ะ
Very good
อืมฝรั่งดองเลย
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ปะครับปะครับตัวจุ่มๆครับ
งามเลยเนาะ
ครับ นี่สี่ดอกครับ
สี่ดอกสี่ดอก
อ้าวมันมันครับ
เข้ามากันสี่คนพี่น้องเอ้ย
อืม มากันสองคนมาสี่คน
แต่บ่าวมาสองคน
เอาเบาเบาพุ่มมาทางผีเด้อ
ครับครับ
เอาดอกจุ่มก่อน นี่ครับหมุนปลาแม่น้ำบาวพุ่มครับผม
โอ้ยเบาตัวไหนงานน้ำทาง
<laughs> นี่ครับดอกตูมครับเอาเลยครับ
เห็นบ่ อืมเข้ามากันสี่ดอก
อืม
บ่าวต้นมามากันสองคน
<laughs>
ในดอกนั้นก็เน่า
ใช่ล่ะ
เน่า
นี่มันร้องเพลงนี้
เพลงแต่งเองนี่มันสิบ่มีลิขสิทธิ์
<laughs> โอ้ย
ผิดบ่
ใส่สีเต็มตาแล้วครับแต่ละเบ้าอยู่ทางไหน
ตอนนี้ห้ามมีตัวหรือเปล่า
งามแต่ละเบ้า
นี่ครับ
อ่า อืม
อ๋อเหมือนเขาคือหมานแท้
มานครับผมดอกงามเลยครับ
อืมนี่ครับ
อืม
บ่ไกลจากหมองหันเนาะเบาเนาะ
แม่นครับบ่ไกล
นี่ครับ
อ่ะ
งามเลย
โอ้ยตีตื่นมาแล้วครับบัดนี้
แม่น
นี่ครับอีกดอกนึงครับ
ดอกตุ่มๆเนาะ
ครับ
แต่มันหันบ่หอยก็กินคือเก่าแล้วพี่น้อง
เห็ดกอแดงครับ
โอ้
ไอ้
ย
เป็นยังละเบา
เมีย
นี่ละย่างปลากับธรรมดาเนาะมาเนาะ
ครับผม
ปาดเบา เห็ดกับไข่ครับดอกบัวย่างไงครับ
ใช่ครับ นี่ครับ
โอ้ย อ้าว
หักเปาะหลุดขา
ครับ ตำป่นตำเจียวได้แต่เมื่อวานเนาะเบา
แมนครับผม
นี่แหละครับเห็ดกอครับ
โอ้
โอ้
ย
ยดอกงามเดิมมาเนาะ
งามเลยครับ
นี่ครับเห็ดกอครับมาครับย่างมาน้ำกันครับ งามเลยครับ อ่า
พิษแต่มันมีหน่อยเนาะเบาเนาะ
แม่นครับเห็ดเริ่มไหวถาสุดใหม่เบา
แมน
พอยังละเบาทางนั้น
ของเฮ็ดของเฮ็ด
<laughs>
ย่านแมงบงกิน
นอนเผาอยู่นี่เด้อ
นี่ครับ
อ่า ตรงนี้สี่ดอกครับได้มาเนาะเบา
โอ้ย โอ้ยบัวฟัง
ครับ
ฟังได้ เพราะว่าฝนมันบ่ตกใส่เบา
อืม ครับ มันแล้วครับนี่
ดอกตูม
เกือบเต็มตาแล้วเบาเนาะ
แม่นครับผม
สี่ดอกครับ
ครับ
มือเบาต้นก็ไว้
เข้ามากันสี่ดอกแต่บอกมาสองคน
<laughs> มือเบาต้นก็
โอ้ยนี่ดอกนึง
แม่นบ่
นี่ตุ้มๆ
นั่นเห็นบ่ นี่ล่ะแต่พี่น้องมันเห็น <laughs> อ่า
เบิดเลยละบ้า
มันแล้วครับปาด
ครับหมดที่แล้วครับ
สองดอกบางไงครับว่ามีคนพ่อ
แม่นครับผม เอ้า
อืม
หมาสมบัติพ่อนี่
พ่อเองเด้อ
มันมีคนพ่อแต่ว่าสันหมาว่าสันพ่อนี่
หมายถึงว่ามีคนมาเห็น
บ่
อืมว่าเจ้าของว่าเป็นหมา ไปอีกตุ่มนึงครับ
ครับ
อืมงามไหมเนาะ
แม่นครับ
ดอกที่สองครับ อ่ะมันเดียวกันนะบ้าเนาะ
อุ้มเดียวกันแล้วครับบ่ไก่ก็เลยยางมาประมาณสองเก้าครับ
ครับ ดอกที่สามครับอืมงามๆอีกแล้วครับ
งามเลยบาต้นบอกแล้วไว้เขามาเบิ่งก่อน
อืม
มันก็แม่นตัว
กูนะโอ้ยเต็มตาแล้วครับ
นี่นะครับเห็ดเฮา
เพิ่งอันหูกระตา
มันหนักเห็ด มันมีดอกเลย
<laughs> กระตาที่สาม
กำลังสั่งกับเจ้าเห็ดใหม่อยู่
<laughs> ครับ
เรือเรือเรือเห็ดห่วง
แม่นครับ
ครับผม
ไปหาตอนน้ำกันครับ
ไปครับผมหาเห็ด
บ่ยังจะเถื่อนะบ้าเนาะ
แม่นครับผม
นะ
พูน
ใช่ล่ะ
ข้างก็มี
ข้างๆก็มีครับผม
โอ้
มามาบ้า
โอ้
เนี่ย
หลงคุบซะละ
ห่วยบ่ไหวแนวนี้ อ้าวสองดอกครับ
อ่านี่ครับ
แต่ว่าเที่ยวก่อนเขามาได้อยู่ดอกนึงเนาะอยู่นี่เนาะ
นี่ในดอกนึงแล้วก็ดอกน้อยนี่จ้วงไว้นี่มันก็ใหญ่มันน้ำข้น
ครับ ใหญ่สาดเนาะ
เมียนครับผม
ตอนนี้ก็สวยแล้วครับพี่น้อง ออกจากป่าแล้วครับแต่บ่าวเอาเห็ดมาให้พี่น้องเบิ่งให้เร็ว เอาเห็ดมาให้พี่น้องเบิ่งก่อนเฮาสิกลับบ้าน
มันในกระต้าข่อยพี่น้องโอ้ย
<laughs> กระตาคานหูหักสามใบแล้วครับ
นี่ครับ <laughs> นี่ก็ไข่ครับเห็ดอะไรในอยู่ประมาณสองสามดอกนะมาหุ้มเนาะ
ครับผม
แล้วเห็ดกออีกสองดอกเห็ดเผิ่งดอกเดียวแข็งๆเลยครับ
อืมแต่ว่าช่วงนี้เห็ดเริ่มจากไหว้เนาะบ่าวเนาะ
แล้วก็มี แม่นครับ
แต่ว่าได้ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีเนาะบ่าวเนาะ
ไข่เห็นเช่นนี้ก็ถือว่าดีอยู่ครับนี่
ครับ
นี่ก็ไข่พ่นมุ้ย
นี่ก็ค่อยพ่นได้อย่างไรอันใดแซ่บกว่ากันบ่าว
เห็ดกับไข่พ่นสีหอม
แม่นบ่
หอมหอมหอมกว่าเห็ดกับไข่ม้วนนี่
อืม
ม้วนนี่ก็หอมอยู่แต่หอมบ่สู้เห็ดกับไข่พ่น
เป็นหยังมันคือหอม
บ่แน่ใจว่านี่ก็เอิ้นเห็ดกับไข่ขาวไง
อ๋อ
อันตัวนี้เอิ้นเห็ดเห็ดไข่น้อย
ขาวน้อย ไข่น้อย
แม่นไข่เขียวไข่หลังเขียวครับ
อ๋อ สำหรับปีเห็ดบ่แม่นเนาะเห็ดเขี้ยวเนาะ
แม่นครับผมครับ ยังก็
เห็ดเขี้ยว
<laughs> โอ้ยเนาะ
เห็ดเขียว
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 พี่น้องเอ้ยบอก
เอาฝากอิหยังก่อน
เอาละครับสำหรับคลิปนี้กับบ่าวต้นก็ผมก็สิฝากไว้
สิกลับบ้านเด้อ
อ่าอย่าลืมกดกดไลค์นะครับทางเพจ Facebook ทาง YouTube ด้วยครับพี่น้อง
ฮะ
ฮักหน่อยๆไก่ฮักนานๆด้วยครับ
แม่นจะเพิ่งเดี๋ยวว่าผมบอกกัน กะขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่มาส่งดาวให้บ่าวเนาะในในเพจ YouTube ครับ
แมนครับผม แมนครับ
แล้วก็กดไลค์ให้บ่าวใน YouTube ครับ
ครับผม
ครับในเพจกับใน YouTube เนาะ
ครับ
อ้าวบ่าวต้นต่อเลยบัด
ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับฮักหน่อยๆไก่ฮักนานๆนะพี่น้องเด้อ
ครับผม
ไปแล้วครับบ่าวต้นสวัสดีครับพี่น้อง
ที่ไปตาย
<laughs> กลับบ้านตัวเบา
แม่น
<laughs> นะครับ
อ้าว
ไปครับสวัสดีเราครับสวัสดีครับ
ครับคลิปมื้อนี้เป็นการหยอกล้อเด้อครับอยากให้พี่น้องมีความสุขครับ
แมนครับผม แมนครับ
พลาดพลั้งประการใดบ่าวก็ขออภัยหลายๆเด้อครับ
แมนครับผม
ไปอย่าหันหลังให้พี่น้องเด้อ <laughs> ไปครับเมื่อเฮือนครับ
ไปครับพี่น้องไป บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผม